แผลอันเดิมที่เคยเจ็บ ตอนนี้อาจหลงเหลือเพียงแค่ความรู้สึกแปลบๆขึ้นมา เมื่อเราเอานิ้วเข้าไปสัมผัส ไม่มีใครที่ไม่เคยล้ม ไม่มีใครที่ไม่เคยเจ็บ และไม่มีใครที่ไม่เคยมีแผลหรอกนะคะ ทุกคนล้วนมีแผลเล็ก แผลใหญ่ คล้ากันไป แต่คงไม่ใช่ทุกคนที่แม้ว่าแผลนั้นได้เกิดขึ้นไปนานมากแล้ว แต่ยังคงเจ็บ ยังคงแปลบขึ้นมา ไม่ได้แตกต่างไปจากวันแรกที่ได้แผลนั้นมาเลย แต่เชื่อเถอะค่ะว่า แผลเนี่ยสักวันมันก็คงจะค่อยๆจางหาย เร็วช้าเท่าไหร่ ก็คงต้องปล่อยให้กาลเวลาและใจของเราที่เข้มแข็งได้ทำหน้าที่ของมันไป วันดีคืนดี แผลนั้นอาจถูกปิดสนิทจากใครสักคนก็เป็นได้นะคะ อาจจะเป็นจากแมว แสนซนจอมแสบ สักหนึ่งตัว หมาสองตัวที่คอยเล่นกันทะเลาะกัน หรือศิลปินที่เราชื่นชอบ ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าความชอบแต่ละคนเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ episode นี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ เป็นเรื่อง TokTaKorn สำหรับใคร สักคนสองคนหรือมากกว่านั้น TokTaKorn ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนั้นของวันนั้นของทุกคนได้เป็นวันที่ดีขึ้น ได้ TokTaKorn อะไรจากที่เราได้ประสบพบเจอมาสำหรับวันนี้ TokTaKorn คงต้องขอตัวลาไปก่อน และเรามาพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ